เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถ ทรี ดี ปริ้นบนรถในขณะที่มันเคลื่อนที่ได้ไหม ปัจจัยของการพิมพ์สามมิตินะ มันสำคัญมากว่าพื้นเนี่ยต้องนิ่งเรียบแล้วก็แรงสั่นสะเทือนน้อยที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดมันเขย่ามากๆเนี่ยแรงสั่นมันอาจจะทำให้ปริ้นเนี่ยมัน fail ได้
ที่ที่เราจะไปเนี่ยจุดหมายปลายทางอยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ
ผมก็จะเริ่มพิมพ์เลยนะครับ ไป จะรอดไหม อัปเดตครับ อัปเดตนะ ตอนนี้ผมปริ้นมา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ดูทรงแล้วเรือก็ยังดูโอเคอยู่ ถึงแล้วครับ ทะเลชะอำครับ ใช้ได้ แล้วก็ดูซิว่ามันจะลอยได้ไหมนะครับ โอ้ เราสามารถพิมพ์เรือบนรถได้จริงๆนะครับ
ตอนนี้ผมก็เชื่อแล้วแหละว่าเจ้าตัว SuperFlex Suspension ใน Hilux Revo-D Prerunner ที่ออกแบบแหนบและช่วงล่างมาดีกว่าเดิมเนี่ยนุ่มหนึบยึดเกาะถนนได้ดีจริงทำให้การทดลองครั้งนี้เลยประสบความสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ